สวัสดีค่ะแม่ต้อยค่ะแม่ต้อยคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ต้อยสิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามื้อนี้ แม่ต้อยก็สิมาขอพาพี่น้องนี่ล่ะค่ะ ไปชมบรรยากาศ บ้านของบ้านแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ ไปชมเบิ่งว่าแม่ต้อยอยู่จั่งใดกินจั่งใดอยู่กับไผ เนาะค่ะ ไปค่ะ ไปชมเบิ่งค่ะ อันนี้ก็สิเป็นหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะเป็นหน้าบ้านก็สิปลูกต้นดอกไม้ไว้เนาะค่ะเนาะ ปลูกต้นดอกไม้ไว้ บ้านก็บ่ได้สมบูรณ์แบบดอกพี่น้องเอ้ย เนี่ย อันรกก็รกเพราะว่าแม่ต้อยก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านเนาะค่ะเนาะก็อยู่แต่บ้านพัก อยู่นี่ก็ เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องบรรยากาศ โอ้ย อันนี้ก็มองหมู่มานอนเว้นพี่น้องก็สิอยากรกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะหมู่มานอนเว้น อันนี้ก็สิเป็น <laughs> จนว่าขึ้นอันนี้หมดจนว่าขึ้นญี่ปุ่นหมดอันนี้ก็สิเป็นรถจักรยานสามล้อเนาะค่ะเนาะ เอ้ย
จักรยานคู่ใจ
กันน่ะ จักรยานคู่ใจ พี่น้อง
ลองทดสอบดูว่าได้ขี่ดน
บ่ได้ขี่โดนโอ้ ขี่ได้คือเก่าอยู่แต่ว่ายางสิอ่อนแหน่จักหน่อยค่ะ เพราะว่า จักรยานคันนี้เนาะค่ะเนาะก็แม่เทพตาข้าวแม่เทพเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะแม่เทพเพิ่นก็เอาให้แม่ต้อยมาขี่ไปเฮ็ดงานอยู่บ้านพักเนาะค่ะ บัดนี้ก็เลยซุมื้อนี้ลางเที่ยแม่ต้อยก็นอนอยู่บ้านพักก็เลยบ่ได้เอาไปขี่เนาะค่ะ อันแม่เทพเพิ่นก็ดีดีเด้พี่น้องแต่กี้ว่าแต่แม่ต้อยบ่มีหยังจั่งซี้ อันแนวบ่มีรถเนาะพี่น้องเพิ่นก็ว่าแม่ต้อยจะเอารถจักรยานไปขี่พอได้ขี่เฮ็ดไปเฮ็ดเวียกค่ะเพิ่นก็เลยเอาจักรยานคันนี้ให้เนาะค่ะแต่ว่าก็ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยได้ขี่ดอกพี่น้องก็เลยจอดไว้ นี่ซะก่อนก็แต่ว่าก็เอาไปขี่อยู่ ค่ะก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง บ้านแม่ต้อย อันรกแน่เด้อพี่น้องโอ้ย ยังไงล่ะ เปิดจริง ค่ะ ก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องรกแน่จังน้อยเพราะว่าแม่ต้อยก็บ่ค่อยได้มาอยู่น้ำมันท่วมมันไหลเข้าพี่น้องน้ำมูนี่นู่นนี่ ไหลเข้าท่วมหมดพี่น้อง
ห้อยนะ ห้อยน้ำไหลเข้ามา
ไหลท่วมจังว่ามันบ่ค่อยได้มาอยู่มัน พื้นที่ของหมู่น่ะมันสูงบ้านพื้นที่บ้านแม่ต้อยนี่มันสิต่ำเนาะค่ะเนาะมันสิต่ำบัดนี้เวลาฝนตกฝนหยังน้ำไหลเข้ามาท่วมหมดพี่น้อง จังว่าสิอยากรกจักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าเอาให้เบิ่งซื่อๆว่าบริเวณบ้านแม่ต้อยนี่อยู่จั่งใดเนาะค่ะ
มันต่ำกว่าหมู่แม่นบ่ครับ
แม่นมันต่ำกว่าหมู่เพราะว่าถนนสูงเพิ่นเฮ็ดถนนขึ้นใหม่ถนนมันสูงบัดนี้น้ำมันละไหลเข้ามาท่วมท่วมท่วมหมดบ้านนี่อยู่ก็บ่ค่อยได้ดอกพี่น้อง จังว่าแม่ต้อยก็อยู่แต่บ้านพักค่ะนี่ล่ะก็สิประมาณนี้ล่ะ ทางหลังบ้านก็เป็นอีกมุมหนึ่งเด้อบัดพี่น้อง หลังบ้านนี้เฮาก็สิเป็นอีกมุมหนึ่งค่ะ ทางนี้ก็ท่วมพี่น้อง ท่วมหมดเบิ่งแหน่ถมดินขึ้นมาเพราะว่าถ้าเฮาบ่ถมขึ้นจั่งซี้น้ำมันก็ไหลเข้าค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง ครัวก็ยังบ่ทันได้มีดอกพี่น้องครัวก็ร้างก็ม้างออกหมดล่ะ ซุมครัวซุมหยังก็บ่มี น้ำไหลเข้าหมดก็เลยได้พูนขี้ดินขึ้นไว้ กันขอบไว้ถ้าบ่กันไว้จั่งซี้ น้ำทางในนั่นสิเป็นสร้างเลยล่ะพี่น้อง ซ้ำว่าสร้างโลดมันไหลเข้าไปค่ะ บริเวณรอบบ้านแม่ต้อยก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะก็ยังบ่ได้ สมบูรณ์ปานใดดอกค่ะพี่น้อง ยังขาดทุนทรัพย์ ยังขาดทุนทรัพย์อยู่ค่ะยังขาดทุนทรัพย์ที่มาสร้างมาเฮ็ดมาหยังเนาะค่ะเนาะบัดแม่ต้อยก็สิพยายามเก็บหอมรอมริบไว้เพื่อว่าสิได้มาเฮ็ดครัว ก็ ซอยเชียร์แหน่เด้อพี่น้องซอยเป็นกำลังใจแม่ต้อยแหน่ค่ะกด ไลก์กดแชร์ให้แม่ต้อยแหน่เพราะว่าแม่ต้อยเฮ็ดคลิปลงก็ให้พี่น้องเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะเพราะว่าก็บ่ต้องดราม่าเนาะพี่น้องเพราะว่าแม่ต้อยก็อยู่จั่งซี้ อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะจักสิว่าจั่งใด ก็แม่ต้อยก็สิพยายาม เก็บหอมรอมริบมาเฮ็ดครัวเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ พี่น้องเพิ่นสิว่า ลูกเต้าไปไส ลูกเต้าก็ไปเป็นครอบเป็นครัวของเขาหมดแล้วเนาะค่ะเพราะว่าเขาก็ เฮ็ดกำลังสร้างกับครอบครัวของเขาก็แม่ต้อยก็อยู่นี่ผู้เดียวก็พยายามเฮ็ดไว้ว่าเจ้าของก็สิเฮ็ดไว้เพื่อลูกเพื่อเต้าไปซั้นล่ะ เนาะค่ะพี่น้องบัดลูกเต้าก็ ไปอยู่ไผอยู่มันบ่แม่นว่าอยู่ไผอยู่มันดอกพี่น้องไปทำงานไปหาเงินนั่นล่ะช่วยกันเนาะค่ะหาเงินช่วยกันเพราะว่าก็มาสมทบกันว่าเฮ็ด บ้านเฮ็ดหยังเนาะค่ะก็กราบขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับพี่น้องที่กดไลก์กดแชร์ให้แม่ต้อยเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้แม่ต้อยนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะนี่ล่ะค่ะก็สิเป็นภาพรวมของบ้านแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะเป็นภาพรวมที่ว่าแม่ต้อย ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะก็ ดอกไม้นี่ก็งามๆดอกไม้ก็เริ่มงามๆ โอ้ดอกกำลังบานกำลังสวยดอกทองอุไรค่ะ ไปค่ะบัดนี้ก็สิแม่ต้อยก็สิพาไปชมบรรยากาศรอบบ้านเนาะค่ะเนาะเฮาไปเบิ่งเยี่ยมช่างน้อยกันค่ะไปเบิ่งบ้านช่างน้อยว่าช่างน้อยเพิ่นอยู่จั่งใดกับบ้านแม่ต้อย อันนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะก็สิอยู่ประมาณนี้บ้านแม่ต้อยอยู่นี่แล้วก็บ้านช่างน้อยก็สิอยู่ถัดกันไปจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ ไปชมบรรยากาศบ้านช่างน้อยนำกันค่ะชมบรรยากาศบ้านช่างน้อยนำกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ บ่ไกลกันดอกพี่น้อง บ้านแม่ต้อยกับบ้านช่างน้อยสิอยู่ถัดกันมาเนาะค่ะ บรรยากาศบ้านช่างน้อยค่ะเฮาชมบรรยากาศบ้านแม่ต้อยแล้ว ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ของบ้านช่างน้อยเนาะค่ะเพิ่นสิปลูกดอกไม้ หน้าบ้านแบบสวยงามเลยค่ะ นี่เทิงดอกเสียนดอกหยังดอกเสียนงามงามพี่น้อง ค่ะ เนี่ยครับก็สิเป็นบรรยากาศของบ้านช่างน้อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิปลูกดอกไม้แบบงามๆเลย หน้าบ้านเพิ่น บรรยากาศแบบนี้ค่ะ เวลาอยากถ่ายรูป เวลาอยากถ่ายรูปอยากมา เซลฟี่ก็มาเซลฟี่จังซี่ค่ะเซลฟี่กับดอกไม้บ้านช่างน้อยค่ะแบบสวยงามเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศของ บ้านช่างน้อยเนาะค่ะ สวยงามดอกอันนี้ก็งามงามนะ เฮาสิมาเซลฟี่ประจำเด้พี่น้องเซลฟี่กับต้นดอกไม้ แบบสวยงามเลยพี่น้องค่ะ แล้วก็ไปเรื่อยแล้วก็ปลูกงามเด้บ้านช่างน้อยเราเป็นคนมักปลูกดอกไม้เนาะพี่น้อง แต่อยู่บ้านแพรวพราวนี่ก็ อยู่บ้านแพรวพราวนี่ก็ ช่างน้อยเด้อค่ะไปปลูกช่างน้อยก็อีหลาบ้านนาชาแนลสาวจอยแม่ป้ารุ่นจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็ไปปลูกเพราะว่าเพิ่นมักปลูกต้นดอกไม้เพราะว่าแต่ปลูกอยู่บ้านแพรวพราวบ้านเพิ่นก็ปลูกคือกันค่ะแบบงามเลย แบบเพิ่นปลูกงามเลย พาชมบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ ว่าบ้านแม่ต้อยบ้านช่างน้อยเป็นจั่งใดเนาะค่ะ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเด้พี่น้อง อันนี้ดอกเข็ม ดอกเข็มทอง ดอกเข็มทองนี่มีประโยชน์เด้พี่น้อง เพราะว่าเวลาไหว้ครูเด็กน้อยไหว้ครูหรือหยังนี่ก็สิมาเก็บเอาอยู่นี่ประจำพี่น้องปลูกไว้ให้เด็กน้อยไปไหว้ครูหรือเทศกาลงานอันนั้นอันนี้ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้แพงกันเนาะค่ะเนาะ เด็กน้อยก็สิมาเก็บไปเฮ็ดพานพี่น้องมีประโยชน์เด้อนี่ดอกไม้บ้านช่างน้อย เพราะว่าเก็บไปเฮ็ดพานให้เด็กน้อยเด็กหยังเนาะ ค่ะบัดนี้ก็ แม่ต้อยก็สิขอปิดคลิปนี้ไว้ ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณ FC หลายๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดติดตามแม่ต้อยเนาะค่ะก็เป็นกำลังใจให้แม่ต้อยแหน่เด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจแม่ต้อยแหน่กดติดตามแม่ต้อยแหน่กดไลค์กดแชร์แม่ต้อยแหน่เด้อค่ะค่ะแม่ต้อยก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้แม่ต้อยเนาะค่ะเนาะ ก็คลิปนี้แม่ต้อยก็สิขอเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะก็คลิปหน้าแม่ต้อยก็สิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่ว่าแม่ต้อยสิเฮ็ดหยังแหน่สำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ